ทำไมหมวกกูมันไหนมึงบอกไงอีดอกมึงตอแหลกูนี่ มึงตอแหลกูนี่
ไหน ไหนว่าหมวกคือผู้ดีนะ
อีเหี้ย
ใส่มาโคตรน่าเกลียดเลย คือคือตอนนี้คนเริ่มสับสนแล้วว่าตกลงอันเนี้ยหรืออีหน้ากากเมื่อกี้ที่ทำให้เป็นหมาอีดอก
ดูสิ แม่ของอะไรเยอะแยะขนาดเนี้ย งง อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะไม่ต้อนรับฉันหน่อยเหรอฉันเข้ามาในห้องแล้วฉันวางตรงไหนได้บ้างเธอ
มึงมึงวางได้หมดเลยมึงดูห้องกูด้วย
เอาเหรอ แต่ไหนๆกูเอาของมาเยอะขนาดนี้แล้วหรือว่าเราจะทำคลิปเปิดกระเป๋าไปเลยเธอ
เนียนมาก เนียนสุด
เรากับว่าไม่ได้เตรียมกันมาก่อน เรากับว่าเดินเข้ามาแล้วก็คิดได้เมื่อกี้ว่าเปิดกระเป๋า เรากับว่าไม่ได้ยินว่าอีภูเขาพูดว่าจะลงคลิปเปิดกระเป๋าวันพฤหัสนี้
เยี่ยมมาก
ทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ
Such a coincidence สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
คุณเก้ง
เย้
สรุปคุณเก้งเรามีตัวแซดปะวะ
เพราะว่าบาง อี พี ก็ บาง อี พี ก็ไม่มีบาง อี พี ก็คุณ
ตั้งแต่คลิปแรกเราก็คุณเก้ง
มาปุ๊บอะมันก็มาโดยตลอดเลยเนาะแล้วบางคนไป search นะ K H U N G N G Z ไม่เจอนะจ๊ะ
ไม่เจอ เพราะว่าเสียงใช้ชื่อใน Facebook ว่าคุณ Double G เพราะคำว่าคุณเก้งมีคนใช้แล้ว
คุณ โคตรจะงงเลยแหละแล้วคุณ Double G Double ก็คือสองนะ G ก็คือเก้งสองเก้ง
ก็ว่าอีห่าทำตั้งนานก็ไม่ดังสักทีเพราะคนก็ search ไม่เจอ เธอเป็นยังไงบ้างโอริโอข่าวโควิดมันรุนแรงมาก
งง ช่วงโควิดฉันก็กักตัวอยู่แต่บ้านไม่ออกไปไหนแล้วก็เวลาทำงานก็คือป้องกันตัวเองอย่างดี
อืมใครที่แบบว่าดูอยู่ก็รักษาตัวเองด้วยแล้วกันเนาะช่วงนี้อืม
จริงอย่าออกไปเที่ยวอย่าไป
นี่ขนาดอยู่ด้วยกันยังต้องใส่แมสเนี่ย
ยิ่งกว่า
เพราะว่าเยเยเนี้ยมันเจอคนแล้วมันไม่ค่อยใส่ถุงยางไงเอ้า
เอา แม่แมส
เออ
หน้ากากไม่เกี่ยวกับถุงยางอะไรไม่คนละเรื่อง
เออ
ตกใจเลยอะฟังมาแบบกำลังแบบเอ้ย smooth มากไปไปมาเอ้ย
อีตลอดอีหรอ
งง อ่ะแล้วเธอล่ะเป็นไงบ้าง
ฉันก็เรื่อยๆคือฉัน work from home อยู่แล้วไงเออฉันก็แบบไม่ได้ไม่ได้เจอคนมากมายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
อืม อื ม
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาฉันก็เลยแบบเออเอาของมามากมายเผื่อว่าเออทำคอนเทนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมบังเอิญ บังเอิญสุด
ไม่ได้มีการเตรียมกัน
ๆคือเดี๋ยววันนี้เราอ่ะจะมาเปิดกระเป๋า
ใช่เปิดกลุ่มแบรนด์เนมต่างๆที่พวกเราม
ใช่ก็ฉันีเห็นคนอื่นเขาทำฉันก็อยากมี moment นี้บ้างอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อนสกุลไทยเอ่ย
เออไม่ว่าจะเป็นภูเขาชาแนลที่กำลังจะทำเอย อะไรอย่างเงี้ยหลายช่องอ่ะเธอ
สองอันนี้
แต่ใช้ว่าเอ่ยนะ อันนี้เอ่ยอันนี้เอ่ยอ่ะหมดละ
กูก็ กูก็นั่งนับนิ้ว
หมดละหมดหมดที่สองอยากให้รู้ว่าเฮ้ยชีวิตประจำวันจริงๆแล้วว่าเราอ่ะพกอะไรกันจริงๆโดยที่เราแบบไม่ได้ set up
ใช่
เดี๋ยวมาเริ่มที่ของฉันกันก่อนดีกว่า
อ่ะ เรื่องของเธอดีกว่าใช่ว่าของเธอมันดูมีอะไรมีพิเศษ
ใช่ ของสิ่งแรกเลยที่ขาดไม่ได้และทุกคนก็เห็นกันเห็นถึงความเป็นตัวตนของฉัน
อืม
นั่นก็คือหมวกทรงต่างๆมาแล้ว
ไหน
เหมือนหมาอีดอกถ้าวางฉันเคยเอาอันเนี้ยวางกองไว้ที่พื้นที่บ้านนะอีดอกแม่แม่นึกว่าหมานอนขดอยู่
มันมีชื่อหรือเปล่าน้องอันเนี้ย
ฉันฉันตั้งให้นางว่าเป็นน้องหัวโขนละกันเพราะว่าเพราะว่ามันนางดังมาจากการอย่างนี้แต่ทรงมันสวยนะเธอเห็นไหมอันนี้ฉันต้องบอกก่อนว่าฉันพกไปทุกที่
เออจริงๆเพื่ออะไร
อ่ะก็เราไปสนามบินไง อี พี สามจำได้ไหมฉันก็ใส่คือ
อ่า
moment ไหนที่ฉันรู้สึกว่า
ไม่เป็นตัวเอง
ฉัน ไม่เป็นตัวเองปุ๊บเนี่ยฉัน
cannot be yourself
yourself yourself ของฉันอ่ะพูดแล้วฉันสวมให้ดูอีกหนึ่งครั้งแล้วกันเผื่อคนคิดถึงแล้วเธอเราสามารถแบ่งเป็นหลายสไตล์ได้ด้วยนะบางทีเราอยากเป็นแบบทรงญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็ใส่เอียงหน่อย
เออ
Assassin
แต่มันก็ได้อยู่นะ
เธอมันมันเป็น feel แบบว่าบางทีเราอยากสไลด์ไถ่ค่าเป๋ๆแบบ
เออเออ
อืมนึกออกไหมเธอเปิดหูได้ด้วย
เออ เออ
ใช่ไหมพอแล้วล่ะกับ item ชิ้นนี้อะ
อ่ะ จะเริ่มจากอะไรดีอ่ะมันก็มีเป๋าตัง power bank ลิปมันหูฟังโอ้ยฉันมีแต่ของธรรมดาธรรมดาเธอ
โอ้เธอมันก็อย่างนี้แหละคนธรรมดาอุ๊ย
โมเด็มเหรอ อ่ะ
คนคนนี้อะไรพกโมเด็มไงอีดอก
แม่
ซีสัตปวีอีดอกอย่าต้องยอม
แล้วก็หยิบขึ้นมาทำเป็นเหมือนเฉยๆได้ยีนะ
อันนั้นเหรออันนี้เหรอโมเด็มอะจุดประสงค์มันคือทำอะไรได้ไหนมาว่าซี
คือฉันน่ะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่าจะรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตอ่ะมันมีปัญหาอยู่ทุกที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ฉันก็เลยเคยจะพกโมเด็มตลอดเวลา เพราะว่าหลายคนอ่ะเวลาเขาใช้เน็ตบ้านใช่ไหมเราก็เราแบบเหมือนโมเด็มที่เขาแถมมาฟรีมันไม่ได้เลิศขนาดนั้นนึกออกปะคือมันใช้ได้แต่มันไม่ได้เลิศขนาดที่จะเสถียรมากจนซึ่งหลายคนอาจจะเจอเหมือนที่เธอเล่นเกมอยู่แล้วก็ไม่ไม่อยากใช้เน็ตบ้านอ่ะนึกออกปะ
อ่า ก็
เธอก็ต้องใช้เน็ตมือถือซึ่งซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเพราะว่าโมเด็มเธอมันไม่เสถียรพอเว้ย
เออ ซึ่งจริงๆแล้วอะมึงอะเปิด hotspot จากมือถือก็ได้
<laughs>
<laughs> มึงเปิด hotspot จากมือถือก็ได้
อะไรอย่างงั้นคุณแม่ก็เลยก็เลยติดที่ติดที่จะพกมันไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้เออ
อ่า เก๋มากฉันชอบฉันชอบในความ gadget ของเธออะ
นั่นแหละ อืม
คือฉันต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อ่ะบางทีเราไปที่ไหนอ่ะบางทีแมสมันหาซื้อได้ยากอืมฉันก็เลย
อืม มึงมึงเตรียมจะเล่นมุกแล้ว <laughs> มึงเตรียมจะเล่นมุกแล้ว
<laughs> ไม่อันนี้ฉันพูดจริงๆคือคือเหมือนกับว่าเอ้าฉันบอกแล้วว่าตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราไม่ได้เซต
เออ
เราเราไม่ได้มีการเซตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือ
จริงเราไม่ได้นัดกันมาก่อน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาสหาซื้อได้ยากหรือบางทีมันไม่ได้ cover ทั้งหมด
อืม
เราควรที่จะมีหน้ากากที่ ที่ cover ได้หมดจริงๆ เธอ อันนี้คือสิ่งที่ฉันติดตัวเสมอ การถือกระเป๋า การอะไรอย่างเงี้ย บางทีปุ๊บ อุ๊ย อ้าวเธอ บางทีแมสใส่แมสขาดปุ๊บ สวมเลยทันที แล้วแมสมีรูหมดเลยอะแล้วเป็นแล้วเป็นอะไรที่มีรูทั้งหมดเลยอะแต่แบบว่าป้องกันโควิด
เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ต้นคลิปนะที่นี่บอกอะว่าแบบว่าไม่ได้กลัวที่ไม่ใส่แมสกลัวที่ไม่ใส่ถุงยาง
คนละเรื่องกันเธอคนละเรื่องใช่ใช่
ใส่เนาะใส่เนาะ ใส่ใช่ไหมอ๋อโอเค
หมายถึงแมสเหรอ
ถุงยาง
แล้วคือบางทีอ่ะสมมติว่าเราไม่ได้ใกล้ชิดกับผู้คนใช่ไหมเราก็สามารถถอดได้มาหายใจ
มากินข้าวเหรอ
ถอดได้มากินข้าวไม่เอาฉัน
ไหนเธอลองใส่ดูได้ปะ เดี๋ยวคนจำหน้าได้อีดอก
เดี๋ยว
คนดูมาถึงตอนนี้อีดอกคลิปนี้คือ อี โอแน่ๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เธอมันเก๋
เอ้ยมันเหมือนแบทแมนอะเธอ
ใช่ไหมเขาไปไม่คือฉันก็เอาไว้แต่งคอสเพลย์กับแก๊งเป็นกลุ่มกลุ่มเพื่อนๆไงบางทีแบบว่ามีแฟนซีมีงานอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ใส่อันนี้กันไป
เออ อ๋อ เออเออเออ ก็ make sense นะทุกคน
เนาะเออ
แล้วเวลาเขาสั่งให้เธอเห่าเธอเห่าปะ
บ้ง บ้ง
เฉลยอีดอกเขาอยากได้เสียงชิสุอีดอกเพราะเขารู้สึกว่ามันน่ารัก
เอ้า
ไหนลอง
ไม่ได้เธอคือหมาใหญ่
Greyhound เท่านั้น
อ๋อเธอก็ไม่ค่อยพกของเยอะนี่ว้าย
อันนี้หรอ
คนอะไร อีดอกชีวิตประจำวันอีกแล้ว
มันมันไม่มีอะไรอ่ะอันเนี้ยมันก็เป็นเพียงแค่มงกุฎดอกส้มที่แบบผู้หญิงเขาก็ใส่กันอ่ะเธอ
อุ้ย ในชีวิตประจำวันเธอเธอสวยมากเธอเหมือนแบบเทพกรีกเลยอ่ะ
ใช่ จริงหรอ
สวยเหมือนเทพกรีก
สรุปอีดาเป็นเมดูซ่า
ฉันชอบมันเลิศ
หรอเธอ
เนี่ยถ้าเป็นฉันอ่ะฉันก็จะเลือกพกสิ่งนี้เหมือนกันถ้าฉันมี
เราคือสมัยก่อนอ่ะคนอ่ะต้องใส่หมวกถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยรู้สึกว่าเออการที่เราพกหมวกไว้มันก็ช่วยได้
อืม มันก็
เลยหมวกที่พกก็คือหมวกนี้แหละเด้อ
อ่ะเดี๋ยวเราสวมหมวกพร้อมกันหนึ่งสองสาม ทำไมหมวกกูมันไหนมึงบอกไงอีดอกมึงตอแหลกูนี่ มึงตอแหลกูนี่
ไหน ไหนว่าหมวกคือผู้ดีนะ
อีเหี้ย
คือตอนนี้คนเริ่มสับสนแล้วว่าตกลงอันเนี้ยหรืออีหน้ากากเมื่อกี้ที่ทำให้เป็นหมาอีดอก ใส่อีนี่แล้วเหมือนหมามากกว่าอีก
ทำไม จริงอีดอกขนาดไม่ใส่แม่กูยังมองว่าเป็นหมาเลยนะ อันนี้อันนี้เป็นของง่ายๆใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ
อืม
ฉันไม่ได้มาเพื่อเป็นมุกเป็นอะไรแล้วฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนแบบเป็นคนตรงต่อเวลามากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วยายอาเธอร์ก็
หรอ อืม เธอพยายามจะกัดฉันเหรอ เรื่องเวลาเนี่ยเธอพยายามจะกัดฉันเหรอ
ยายยายอาเธอร์แบบว่าบางทีฉันก็เลย
ฉันเคยเป็นคนตรงต่อเวลามา
ฉันก็เลยพกอันนี้มาตลอด ฉันเลือกที่จะเดินพกนาฬิกาตลอด เธอแบบเธอเนึกออกไหมว่าบางทีเวลาฉันไปไหนฉันทำอะไรปุ๊บอย่างเงี้ยฉันลืมเนี่ยเห็นไหมฉันลืมพกนาฬิกาข้อมือมาฉันก็เลือกที่จะหยิบอันเนี้ย โอ้ ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้ว
อีเดอใหญ่กว่ากระจกบ้านนี่มึงใช้ถอนหนวดอีก อะไรเดี๋ยวล่มหรอล่มก็ปกติเนาะใครก็พก
แล้วมันก็ปกติฉันแต่เธอก็ควรพกอืม
เครื่องสำอางเหรอ ใครก็พก ที่หนีบผมเหรอ
กู กูเริ่มจะลุ้น
ฉันว่ามันก็ไม่ค่อยพีคเท่าไหร่อ่ะคือแต่ก่อนฉันพกไดร์เป่าผมด้วยซ้ำ ยิ่ง
ซึ่ง
ยิ่งช่วงฝนตกอะอีอะ
ซึ่งซึ่งอีเหล่าเนี้ยพกจริงนะไม่ได้อันเนี้ยไม่ได้มุกนะคือชีพกจริงๆแบบเวลาไปไหนอะไรเงี้ยก็คือพกไดเอง
ไม่ได้พูดเล่น ไม่คือ คือฉันนะเออฉันชอบพกไดร์เป่าผมเองเพราะว่าแบบเพราะว่าบางทีสมมุติไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนว่าฉันเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยสมัยก่อนอะเนาะแล้วก็พอไปถึงปุ๊บฝนมันตกหัวมันเปียกใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยเออฉันก็แบบ
อืม อืม
หัวแบนฉันก็ไม่อยากหัวแบนฉันก็เลยพกไดร์เป่าผมไปเดินทางตลอดไปไหนมาไหน
อ่า อ่าเพราะว่าบางทีเรางานเราก็ต้องใช้หน้าตาใช้เข้าสังคมนู่นนี่นั่นน่ะเนาะเราก็
ใช่ ใช่แต่เราเลือกวิธีการเดินทางที่
ให้เรายากลำบากที่สุด
ที่มันลำบากที่สุดเราก็เลยต้องเออพกพกสิ่งของพวกนี้ไปไหนมาไหนด้วยอะไรอย่างนี้
อ่า
ทิชชู่ก็ธรรมดา
มึงใหญ่ไปป่ะอีดอกมึงแล้วมึงพกเยอะไปป่ะ หรือว่าเฮ้ยหรือว่าในชีวิตประจำวันเขาพกอย่างนี้จริง
คนอื่นก็พกอีกป่าวะ กูไม่รู้ แต่กูพกประมาณนี
เขาเหลือพกเล็กๆป่ะวะเธอปูมาว่าเธอชอบพกไดร์เป่าผมใช่ไหม
้ อ่าฮะ
ซึ่งไม่คือการพกไดร์เป่าผมการพกที่หนีบผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มันก็ทำให้ลุคตัวเองดูดีซึ่งฉันอ่ะก็พกอันนี้
ใช่
ตลอด ฉันฉันพกเตารีดเอ็นเอ็นที่รีดผ้าตลอดเธอเนี่ยเห็นไหมมันก็เข้ากับอาชีพของเธอด้วยว่าเธอต้องผ้าเรียบตลอดนะ
ใช่
ถูกไหม
ฉันก็ต้องพยายามดูดีตลอดเลย
ใช่ มันสมมตินั่งอยู่เราขับรถอยู่ปุ๊บเรามีเขาเรียกว่าอะไรอะ seat belt มาปุ๊บเสื้อยับละเสื้อเชิ้ตยับละลุกขึ้นมาปุ๊บฉันเดินเข้าห้องน้ำก่อนเลยเสียบปลั๊กรีด
เบ ล อืม รีดตัว กูว่าปัญหาไม่ใช่เสื้อผ้าละอีดอกสมองมึงค่ะมึงรีดสมองก่อนเลยค่ะอีดอก ถ้ามึงต้องพกอะไรขนาดนี้ไม่ได้คุณแม่
อีดอก ไม่ฉันเป็นคน ฉันเป็นคนชอบพกอยู่แล้วไงเพราะว่าฉันแบบว่าก็ถือกระเป๋าแค่สามสี่ใบเองอ่ะอืม
เออฉัน make sense
อืม
อะไรอีกอ่ะฉันไม่พกอะไรเยอะเลยอ่ะเธอ
<laughs> มึง มึงมึงไปไหนอะ
ฉันไม่ได้คน
ไม่แต่ฉันจะบอกว่าคนอย่างเธออ่ะการที่มีคนอย่างเธออยู่แล้วเวลาเราไปพักค้างที่ไหนมันเลิศมากเลยนะ
ใช่
ถูกไหมมันพกแต่มึงอ่ะคือพกในชีวิตประจำวันไง
ใช่ คือฉันน่ะไม่ได้รู้ว่าฉันพกอะไรเยอะแยะเธอ
<laughs> อีดอก อีดอก
โคมไฟเอ่ยอีดอกไฟเส้นเอ่ย
วุ่นวายเยี่ย
ผ้าปิดตาเหรอฉันไม่รู้อ่ะ
ของเยอะ
ผ้าปิดตาได้ไหม
ผ้าปิดตาเอาไว้ใช้ตอนขับมอไซค์นะ อันเนี้ย พกไว้ขับมอไซค์
ยังไงนะแม่ อ่ะงั้น present ผ้าปิดตาก็ได้เธอ
อ่ะอ่ะไหนลอง present ซิ present ให้มันดูแบบว่า luxu หน่อยซิอ่ะ
เออได้คือผ้าปิดตาเนี่ยมันไม่ใช่ผ้าปิดตาธรรมดา
อืม
มันคือผ้าปิดตาพิเศษที่สามารถกางออกเป็นสายสองข้างอย่างนี้ได้เธอแล้วเธอจำได้ไหมเมื่อ อี พี สามที่เราพูดถึงการสวมยกทรง
ใส่เสื้อเลย
คืออันเนี้ยมันเป็นแบบอย่างเงี้ยเห็นว่าแล้วเราก็สามารถที่จะมาแปะอย่างนี้ได้เลยแล้วก็สามารถที่จะแบบปิดด้านหลังถึงอุ้ย
โอ้ยโดยที่ไม่ต้อง <laughs> ถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึง
มันมันขายว่าถึงแต่มันไม่ถึง มึงมึงกูอยาก
เธอ
อีดอก
ไม่มีทางถึง
คือ คือคือเมื่อกี้อีดอกบอกว่าพยายามแบบออกแรงขั้นสุดเลยว่าอีเหี้ยคือออกแรงยังไงก็ได้ถึงเท่าเนี้ยเพื่อน
จนจะขาดแล้ว คือฉันเป็นคนที่แบบว่าถ้าแสงเยอะอะไรอย่างเงี้ยฉันจะนอนไม่หลับหรืออะไรเงี้ยคือถ้าอยู่บนรถอยู่บนอะไรอย่างเงี้ยฉันก็
ๆอ่าโดยเฉพาะอยู่ที่ทำงาน
เดี๋ยว กูก็ต้องทำงานไหมอีเด้อกูจะไปหลับได้ยังไงล่ะเฉลยหลับอี
หลับ ไม่ได้มีแค่นี้นะหมอนหมอนผ้าห่มครบเลยดอก
สักพักสักพักอีเด้อ สักพักพี่ไปตามในห้องน้ำอาเธอร์อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่ากูก็ตัด
เหมือนเหมือนพูดเล่นนะ
พูดจริง ด้วยความที่กูเป็นคนตัวอ่อนอะจริงๆเป็นนะเมื่อเมื่อแบบตอนทำงานแรกๆอะอีดอกก็คือแบบว่าตอนนั้นอะเหมือนเหมือนเราก็ยังปรับตัวไม่ได้นะจากจากเวลาเรียนของเราเวลาเรียนมหาลัยมันก็จะแบบตารางมันจะเป็นมันจะมีคาบที่เราไปหลับได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอเริ่มทำงานปุ๊บมันก็มีช่วงบ่ายที่ง่วงมากง่วงแบบง่วงจนสับพงกสับพงกสับพงกอะเออแล้วก็ต้องแบบก็มีพี่อะบอกมีพี่คนหนึ่งแนะนำว่าโอ้อาเธอร์อย่ามาหลับตรงนี้มันน่าเกลียดให้ไปหลับในห้องน้ำเพราะพี่ก็ทำบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเอออีดอกกูก็เอาเลยค่ะแล้วด้วยความที่กูเป็นคนตัวอ่อนอ่ะนึกออกปะทำให้ดูแล้วก็ที่นั่งมันก็เป็น
อ่าอ่าอ่า get
ที่นั่งในห้องน้ำมันก็จะเป็นนั่งอย่างงี้ใช่ไหมกูก็จะหลับแบบ
อีดอกมึงหลับแบบนั้นได้ไงอ่ะ
คือ
คุยเราหลับได้ไงอ่ะ
กูเป็นตัวอ่อนอ่ะอีดอกก็นอนอย่างเงี้ยนอนบนเข่าอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็แบบก็หลับไปเลยแบบประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีอะไรอ่ะในขณะที่
แล้วตื่นมาปวดหลังปะ
ในขณะที่ไม่ปวดในขณะที่คนอื่นอ่ะก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องหลับท่าที่ง่ายกว่านั้นก็คือพิงใส่กำแพงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เลือกกูเลือกที่หลับบนหัวเข่าตัวเอง
อีเหี้ยความตัวอ่อนอ่ะเนาะ
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะมันก็เป็นเหตุว่าทำไมต้องพกสิ่งนี้ไว้ด้วย
อ่าเพราะว่าบางทีเราตัวอ่อนปุ๊บเราปิดปิดอันนี้ก็คือเหมือนหลับจริงๆไปเลย
นั่นแหละ ใช่เราก็ได้นอนสบายเลยเพราะฉะนั้นใครอยากตัวอ่อนก็ทักมาได้นะคะ
เฉลยอีห้องข้างๆขี้ยังเหม็นเลย
เสือกไม่ใส่แมสอีกอีดอก ได้กลิ่นเต็มเต็มอีดอก
เธอของสิ่งนี้ฉันแอบมีความเขินนิดนึงอ่ะฉันว่าเธอฉันเอาจริงๆฉันกลัวเธอเข้าไม่ถึง
มันคืออะไรอ่ะเธอ อะไร
มัน ก็ เป็นอันเนี้ยเธอ
แรงมาก ทำไมมันแรงขนาดนั้นอะเธอ
เธอ ฉันชอบเพราะฉันรู้สึกว่ามันก็ใส่แล้วมันก็ดูสบายดีอ่ะ
เพราะว่ามันโชว์ด้านหลังเหรอ
เพราะมันโชว์ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มึงแต่มันยานไปปะ
เหมือนใส่บ่อยแล้วอะเนาะ
อะไรแบบเนี้ย
เธอแต่ฉันไม่อยากบอกเลยว่าฉันก็มี
เยี่ยมากยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันไปอีกทีนะ
เธอสาบานอันนี้สาบานเลยนะไม่ได้มีการเตรียมไม่ได้ของกันและกันน่ะเฮี้ยมาก โคตรเฮี้ยแล้วคือกูอ่ะมีสีขาวสีดำอีอีเดี๋ยวนี้สีชมพูยิ่งกว่าแล้วเด้อ
แล้วมีสิ่งที่เรียกว่าจุ๊บปะจุ๊บอยู่ตรงเนี้ยอีดอก ไหนรีวิวให้ฟังหน่อยสิแม่
อ่ะเดี๋ยวเอารูปอาเธอร์ใส่มาแปะดีกว่า
ไม่ ฉันไม่เคยใส่ออกสื่อเธอ
แต่เธอเคยใส่ใช่ไหม อ่ะไม่ใส่
ก็ใส่แบบใส่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาใส่เกงสแล็กมันก็จะเห็นเป็นรอย
เอ เอ็น เจ
ช่องของคนเบลเบล
ปูใน description ชั้นของคนเบลเบลอีเดอหยิบขึ้นมา
อีดัดนึกออกปะสีชมพูแบลจริงด้วยว่ะอีดอก
คือ
แบลจริงแต่ข้างหลังคืออีดอก
ดำ ข้างหน้าชมพูข้างหลังอย่างดำเลยอีดอกตู
ไม่คืออีกางเกงพวกเนี้ยคือมันใส่สบายมากแล้วก็แบบ เวลาฉันใส่ไปสมมติวันวันที่ใส่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงเขาก็ไม่เห็นอยู่แล้วนึกออกปะเออแต่ว่ามันก็ให้ความรู้สึก
อืม
feeling sexy อ่ะ
อ่า
เธอเคยเข้าใจ feeling sexy ปะ
ฉันเข้าใจ
มันมันก็จะคล้ายๆเหมือนกับวันที่เราแต่งหน้าสวยแต่งตัวดีเราจะรู้สึก
อืมอืมอืม
feeling confidence นึกออกปะเราจะรู้สึกแบบ ฉันฉันมั่นใจจังเลยวันเนี้ย
อ่าคือคือมันเหมือนกับมันเป็น appeal อย่างหนึ่งอะเนาะมันเหมือนกับว่า
เออที่แบบอยู่ในใจของเราเองอ่ะ
เออเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เรารู้สึกมี sex appeal จังเลยอะไรอย่างงี
ใช่ใช่อะไรอย่างนั้นโดยที่แบบเราไม่ได้เปิดเผยมันด้วยนะแต่ว่าแต่ว่าเรารู้สึกอยู่ใน
้ อ่า
inner ของเราว่ามัน เราเซ็กซี่อ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเดินอ่ะเวลาเดินในวันที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
หรือหรือแม้แต่สายหรือแม้แต่สายตาเหรอ
สายตาเอยอะไรก็จะแบบ
แต่หล่อนบอกเองนะว่าหล่อนอ่ะเก็บไว้คนเดียว แต่สิ่งที่หล่อนทำออกมามึงไม่เก็บเลยอีดอก
มัน มันอยู่ outer หมดเลยอีดอกแต่บอกว่าอยู่ใน inner การหยิบกาแฟอะไรอย่างเงี้ยอีดอกก็จะ
หรือแม้แต่การพูดการจะฉันรู้สึกแบบเซ็กซี่จังเลยแต่ว่า inner นะ
เซ็กซี่ เดินเดินไปหัวหน้าสวัสดีค่ะ
<laughs>
วันนี้มีงานอะไรให้น้องช่วยทำบ้างไหมคะ
สำหรับของฉันนะคือฉันรู้สึกว่าการการที่ฉันใส่อันเนี้ยคือมันสบายจริงมันแบบว่าบางทีเราสามารถแบบนั่งขี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดกางเกงในอ่ะจริงไหมเธอ
อืม มันก็จริงเออ
มันก็จริงอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่อัน
แต่เวลาล้างล่ะ
เวลาล้างก็ฉีดเงี้ยก็ปกติก็เช็ด
แล้วมันไม่เลอะ
<laughs> คือฉันแค่อยากจะบอกว่ามันก็เป็นมันก็ให้ feel เหมือนอาเธอร์จริงๆก็แบบว่ารู้สึกว่าวันนี้อยากเซ็กซี่หรือว่าวันนี้อยากทำอะไรหรือว่าบางทีแบบเราเราแต่งตัวเราอยากให้รู้สึกว่าเราสบายจริงๆเราใส่กางเกงขายาวที่มันเป็นแบบว่า
อืม อืม
flow ง่ายๆมันพลิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนใส่อันนี้มันก็สบายดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมหรือว่าบางทีบางทีถ้าสมมติว่าเราอ่ะเออใส่กางเกงที่มันเป็นสแล็กหรือว่ามันรัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดเราใส่กางเกงนี้มันก็เซ็กซี่
อืม อืม
มันก็เป็น inner ข้าง
ก็ feeling inner เดียวกันกับฉัน
ใน ใช่ไหม เออมันก็แบบว่า นิดหน่อยอะแก
เออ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 
อะไรอย่างงี้ นี่กูงงมากว่ามึงมีอันนี้จริงๆนะเนี่ย อีเหี้ยกูคิดว่า
เอามาปะกันอีกนะ
<laughs> แต่แต่
จริงๆจริงๆมีแรงกว่านี้นะแต่เก็บไว้ดีกว่า
อะ แต่ต้นคลิปบอกนะว่าเราพกอะไรแบบนี้กันอยู่แล้วเป็นในชีวิตประจำวันอะสมมตินะอย่างตอนนี้เราไม่ได้ใส่อันนี้เขาเรียกว่า
ใช่
jock strap ใช่ไหมอย่างตอนนี้เราไม่ได้ใส่จ็อกปุ๊บอะเราก็บางทีเราอยากเซ็กซี่แล้วก็พกไว้บางทีก็เปลี่ยนเลย
อืม อืมใช่
ถูกไหมอืมมันก็เป็นสิ่งที่เรา
มันก็ มันก็เปลี่ยนได้เพราะว่า
มันก็เป็นสิ่งที่เราพกแบบปกติอยู่แล้วอะ
เอาจริงมันก็ไม่ใช่
บางทีเราเนี่ยอะไร
ก็จริงเธอคือมันก็ไม่ได้วุ่นวายลำบากอะไรมากมายในชีวิต
โอ้โห อันนี้มึงยุ่งเหยิงเลยไอ้ดอก
อัน
นี่บอกไม่วุ่นวาย
อีเดี๋ยวเราใช้ใช้เป็นวิกผมได้ป่ะแบบ
ว้าว
โอ้
คือดีสุด
ผม ทรงผมทรงต่างๆอีดอก
ๆที่มึงบอกเนี่ยเมดูซ่าของจริงนี่นะ
คือฉันน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบว่า
ไอ้เหี้ยเนี่ยกูโคตรงงเลยอีเราอีอีเราเตอร์โมเด็มโมเด็มเนี่ย
โมเด็ม ไม่คือฉันแบบ
คือบางอย่างมันก็เหมือนเล่นเหมือนจริงนะแต่บางอันนี้ก็คือของจริงเลยนะ
ก็ของจริง ก็อย่างที่บอกอีดอกอีเรื่องใดประผมก็เรื่องจริง มันคือคือฉันรู้สึกว่า
แล้วอันนี้ไม่จริงตรงไหน
คือฉันรู้สึกว่ามันไม่เหนือบากกว่าแรงไงหรือว่าที่เราจะที่เราจะพกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบคือถ้าเรามีของไว้อุ่นใจมากกว่ามีว่ามากกว่าขาดของสติการ์ดเอยตัวยิงเลเซอร์เอยเผื่อแบบแบบเวลาเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้ยเพื่อนไม่ทักก็เลยยิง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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า มึง มึงอันนี้พูดจริงพูดเล่น
ยังไง
แล้วพกทำไมแม่
ไม่มันมันเป็นมากกว่าเลเซอร์คือมันเป็นตัวเชื่อม Presentation ด้วย
เอาเหรออุ้ยเก๋มาก
ใช่ซึ่งซึ่งออฟฟิศออฟฟิศฉันเขาไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้กันฉันก็เลยเออพกของฉันเองแบบซื้อเองพกเองอะไรเอง
เธอ อ่าฉันได้ของสิ่งนี้มาคือฉันจะรู้สึกว่า ฉันเหมือนคุณครูอะ
ใช
แบบบางทีแบบสมมติ
่
present present อยู่ปุ๊บใครไม่ฟังปุ๊บหรือใครเล่นโทรศัพท์ปุ๊บฉันเลเซอร์ไปเลยตรงตรงหน้าเลยจิ้งจิ้งจิ้งอะไรอย่างเงี้ย
หยุดคุยค่ะ
มองค่ะฟัง ฉันบอกให้ฟัง อืม
แต่นี่เธอยังไม่ได้เอาของสำคัญที่เธอเปิดให้ฉันดูก่อนถ่ายคลิปเลยนะ
มีอีกเหรอ มีอีกเหรอมีอะไรวะเดี๋ยวดูก่อนไม่มีแล้วเธอ
ทุกคนทุกคน
ฉันก็มีแต่อันเนี้ยฉันก็พกอันนี้ประจำอ่ะ
ทุกคน
ทำไม
ทุกคนคือตั้งข้อสังเกตว่าเยโอมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์หมดเลยอะแต่ไม่มีถุงยางอะอีดอก
ไม่มีฉันไม่ได้ฉันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเซ็กฉันไม่ได้หมกมุ่
อ๋อมันไม่ใช่เรื่องเซ็กส์เนาะ
น ใช่ฉันก็พกอันนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ฉันเมื่อกี้ฉันไม่ได้โชว์แล้วฉันคิดว่าแบบมันคงจะหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเธอปูมาปุ๊บฉันก็อ่ะ
เออ เออเออ
ฉันก็ฉันคิดว่าเป็นอันนี้
เอามาเล่นซะหน่อย
<laughs> เอาเล่นเอามาเล่นซะหน่อยแล้วสภาพสภาพอะอีหรอ
ทำไมมันเป็นสะห้าเหลี่ยมวะอีดอกงง ต้องต้องใช้กับจานแบบไหนอะอีดอก
อ๋อ อ๋อนี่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 
อ๋อโอเค
ชีหลุด
เออเออ
อ่า
อ่า
ก็บางทีเราไปกินข้าวที่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรากลัวแมงวันนะเนาะแล้วก็เออ
ใช่แล้วก็แบบแล้วไม่ได้กลัวแมงวันตอมข้าวตัวกลัวตอมหน้าเรากลัวแมงวันตอมหน้าเราฉันก็เลยต้องพกอะไรแบบนี้ด้วย
กลัว แล้วเธอกินข้าวยังไงอะ
<laughs> ก่อนจากกันไปเราก็ขอฝากเป็นข้อคิดแล้วกันเนาะ
ใช่เป็นข้อคิดละกันก็เอออย่างวันนี้เราเราก็โชว์ให้ดูว่าการพกของเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเหมือนลำบากในการพกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถึงหน้างานการที่เราต้องทำอะไรสักอย่างจริงๆอ่ะแล้วเรามีของพร้อมทุกอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
เราก็จะอุ่นใจ
อ่
ใช่เราก็จะไม่ต้องมานั่งแบบ
อันนี้
ร้อนรนหาของอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม
ใช่เพราะว่าก็คือเราเตรียมตัวมาพร้อมอยู่แล้วแต่ส่วนสำหรับฉันอย่างเงี้ยข้อคิดสำหรับฉันก็คือ
ใช่
กูหยิบยืมแล้วกัน
<laughs> เพราะกูรู้ว่า
กู เพราะกูรู้ว่ามึงอะพกแน่นอนมึงอยากมึงอุ่นใจกูก็อุ่นใจค่ะ กู
โอ้อีดอกโลกนี้มันมีคนสองประเภทจริงๆนะคนที่พกทุกอย่างกับคนที่ไม่พกอะไรมาเลยอีดอก มันมีอย่างนี้จริงๆนะ
จร
อีดอกิ
งมึงขอยืม power bank หน่อยดิสักพักหนึ่งหลังจากวันนี้ไปอ่ะอีเธอร์อีเธอร์ขอยืมเราเตอร์หน่อยดิ
ค่ะ ถ้างั้นจากกันไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย ยังไงเพื่อนๆก็ฝากติดตามคลิป
คุณเก้ง Channel ด้วย
กำลังจะพูดภูเขาใช่ไหม <laughs> ทุบแล้วนะ
กู ทุบช่องคนตายก็นั่นแหละเราไม่เคยพูดปิดอันนี้เลยอันนี้จะเป็นครั้งแรกเพราะปกติเราจะลืมเสมอเนาะ
ใช่
อ่ะเราพูดพร้อมกันห้า สี่ สาม สองอย่าลืมกดไลค์
กด
แชร์ก่อนสิ <laughs> ทุกคนอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กด subscribe พวกเราด้วยนะ
ช่องคุณเก้งนะคะสะกดอย่างนี้นะ
ใช่
P O O C A O
A O C
C A เอ้า นั่นเป็นภูเขา
จะเป็นพวกเรา แล้วกูก็คอยตามด้วยนะ P O O C A O